สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ แล้วท่านใดที่ดูตำนานรักผนึกสวรรค์อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Fast Track นะคะ สี่สิบ ตอนบริบูรณ์ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานก็มีเรื่องราวบน Sohu Entertainment มาฝากนะคะว่าชาวเน็ตจีนเนี่ยเขาทำการวิเคราะห์เจาะลึกนะคะ ตอนจบของละครนะคะตำนานรักผนึกสวรรค์ค่ะ ก็สรุปได้ว่ามีทั้งความเสียใจนะคะ แล้วก็มีทั้งความประหลาดใจที่คาดไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวเน็ตจีนนั้นเขาคิดอย่างไรนะคะ หวานก็สรุปมาให้นะคะ ด้วยการจบนะคะที่สมบูรณ์แบบนะคะของเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยก็ผู้ชมผู้ดูนะคะก็เหมือนจะได้สัมผัสกับประสบการณ์นะคะทางอารมณ์แล้วก็ภาพแล้วก็รวมทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆที่มีในเรื่องนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่จบอย่างมีความสุขค่ะ หลังจากที่พวกเขาได้ดูเรื่องเล่ลักวังคุณหนิงไปแล้วนะคะ ซึ่งในบรรดาตัวละครนะคะที่เห็นผ่านทางหน้าจอเนี่ยก็จะมีทั้งที่ Open Ending อยู่ก็คือไม่รู้ว่าจบอย่างไร แล้วก็มีทั้ง Bad Ending อยู่นะคะ ที่กำลังเหมือนกับว่าคือแต่ละตัวละครเวลาที่เขาแยกไปเนี่ยมันก็ดูว่าโอเคบางตัวมันก็ยังคงแบบคือจบ happy เราเห็น แล้วก็ตัวตัวหลักๆนะคะ แล้วก็มีตัวที่เปิดไว้นะคะ แล้วก็มีตัวที่จบแบบต้องเสียชีวิตไปก็คือ bad ending นะคะละครส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าต่างๆมาเรื่อยๆ แล้วก็มามีการเยียวยาหัวใจที่บาดเจ็บของผู้ชมนะคะ นับไม่ถ้วนค่ะ นี้อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็กล่าวกันว่าแม้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตอนจบจะมีความสุข แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ดูไปนะคะ ได้ดูละครมาเรื่อยๆอย่างระมัดระวังเนี่ยก็จะพบได้ว่ามันมีความเสียใจที่น่าสำคัญ แล้วก็มีความประหลาดใจที่ไม่คาดคิด สาม ประการอยู่ในนั้นนะคะ มาดูในตอนจบค่ะ จบเป็นแบบ happy ending นะคะ หยวนฉี่นะคะ ผู้ซึ่งเป็นนักรบผู้กล้าหาญมีความเสียสละต้นกำเนิดแห่งแห่งความเอ่อแห่งปฐมจิตนะคะ ซึ่งมีหุนตุนอยู่ในนั้นค่ะ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะคะ ผนึกไอ้เทพเจ้าปีศาจนะคะ โมฉีเอ่อตัวนั้นน่ะหัวโม่นะคะ <laughs> หัวโม่หัวโม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แลกชีวิตของเขาเพื่อความสงบสุขของทุกๆคนค่ะ การเสียสละของหยวนฉีนั้นก็ยิ่งใหญ่มาก จนทำให้มีผู้ชมนะคะ ประทับใจอย่างมากมาย จากนั้นแล้วก็มีการเอ่อเร่งนะคะ เร่งการฟื้นคืนชีพของหยวนฉีค่ะเฟิงอินนั้นก็จึงลาออกจากตำแหน่งนะคะจักรพรรดิแห่งสวรรค์อย่างเด็ดเดี่ยว จากนั้นก็ส่งต่อให้กับทางด้านอาวเกอ ในที่สุดแล้วนะคะ หงอี้แล้วก็เหยียนซวงนั้นก็จัดงานแต่งงานที่มีความสุขค่ะ และชิวเหยียนนั้นก็ฟื้นคืนตัวตนของเขา ในฐานะราชาของจิวหยวน แล้วก็กลายเป็นราชานะคะ แห่งโลกผีหรือว่าแดนบาดาลไปอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในที่สุดแล้วต้าเจ๋อซานนั้นก็กลับมาแล้วก็ตอนจบของทุกคนในละครก็ดูว่าจะมีความสุขมากๆนะคะ นี้อย่างไรก็ตามค่ะชาวเน็ตจีนเขาก็บอกว่าภายในความสมบูรณ์แบบในละครแบบนี้ก็มีความเสียใจที่สำคัญอยู่สามประการซ่อนอยู่ สิ่งที่เสียใจมากที่สุดคือการสิ้นสุดของของหัวซูแล้วก็หลานเฟิงก็ถูกพ่อนะคะของของเธอนั่นแหละคือหัวโม่เป็นผู้ที่หลอกใช้นะคะแล้วก็กลายเป็นปีศาจค่ะ หลังจากที่รู้ความจริงเนี่ยหัวซูก็ได้จัดการนะคะกับเหล่าบรรดาใช้คำว่าญาติพี่น้องก็ได้ประชาชนของเผ่าไอไอเนี่ยค่ะเผ่าของเขานะคะเผ่านกยูงเนี่ยแหละที่มีเชื้อของความเป็นมารอยู่ด้านในนะคะก็จัดการหมดเลยค่ะนอกจากนี้แล้ว ก็ยังพาพ่อของตัวเองนะคะให้ถูกดูดเข้าไปในธงแอร์ควบคุมวิญญาณณจุดนั้นนะคะก็อยู่ในนั้นตลอดไปนะคะก็ถือว่าหัวซูนั้นก็กลับตัวในช่วงสุดท้ายนะคะแล้วก็ทำให้ไอ้สามพิภพล่างก็มีความสงบสุขเช่นเดียวกันในการที่ยุติสงครามณจุดนี้ได้นะคะส่วนหลานเฟิงนะคะถูกทางด้านของราชานกยูงเนี่ยวางไว้ในในโลงน้ำแข็งเนาะในละครนะคะก็ทำให้พลังอมตะของเขานะคะหายไปค่ะเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะกลับชาติมาเกิดด้วยซ้ำนะคะการสิ้นสุดนะคะของของคู่นี้นะคะทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวซูของหลานเฟิงแล้วก็ของหัวโม่นะคะก็ถือว่าจบไปนะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะหัวซูกับหลานเฟิงก็ถือว่ามีความเศร้าอยู่เนาะก็มีฉากที่พวกเขาได้ได้กอดกันแต่เป็นการกอดที่ทางด้านหัวซูก็กอดแต่ร่างนะคะมาที่ความเสียใจนะคะอันดับสองของชาวเน็ตจีนก็คือการฟื้นคืนชีพนะคะของไปเจียค่ะซึ่งในเรื่องใช้ชื่อว่าตี้จินใช่ไหมคะคือสัจเทพไปเจียนั่นเองค่ะก็ไม่ได้มีปรากฏขึ้นมาในส่วนของที่เป็นละครเลยนะคะหลังจากที่หยวนฉี่ของพวกเรานะคะหยวนเซินของเขาก็คือปฐมจิตนั้นถูกทำลายไปแล้วตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบที่ต้าเจ๋อซานณจุดนั้นที่เขาใช้รับภัยพิบัติแทนแทนเหล่าบรรดาพี่น้องในต้าเจ๋อซานนะคะจริงๆแล้วก็จะต้องมาค่ะท่านพ่อนะคะสัจเทพไปเจียก็มาแล้วนะคะแต่ว่าคือฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ก็ไม่ไม่ปรากฏตัวในเวอร์ชันละครนะคะซึ่งทุกคนก็อยากจะเห็นกันนะสำหรับชาวเน็ตจีนนะคะซึ่งฉากการที่ได้พบกันนะคะระหว่างท่านสัจเทพไปเจียเนาะกับทางด้านของหยวนฉี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่คนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอนะคะแต่ก็ไม่มีนะฉากนั้นก็ทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยโดยที่ไม่ต้องสงสัยนะคะทีนี้อันนี้เป็นความเห็นของชาวเน็ตจีนนะคะเพื่อนๆส่วนหวานนั้นไม่เจอก็ดีแล้วเพราะว่าในละครก็อย่างที่บอกนะคะบทละครนั้นไม่ใช่แค่ออกมหาสมุทรแปซิฟิกแต่ว่าเหมือนกับติดจรวดแล้วก็ออกไปนอกโลกนะคะนอกจักรวาล <laughs> ออกไปนอกจากจักรวาลซางกู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว cast ใครมาเป็น เอ่อท่านสัจเทพไปเจียแล้วจะยิ่งทำให้เราเสียใจนะคะหลังจากที่เราได้ดูเอ่อท่านตรงหัวนะคะแล้วก็ <laughs> ท่านตรงหัวในเวอร์ชันนี้แล้วก็ท่านอะไรนะเฟิงหยวนหรือว่าเรารู้กันดีว่านี่ก็คือเฟิงหรันของพวกเรานะคะต้องขนาดนี้นะคะต้องหง่อมขนาดนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเจอก็ดีแล้วสำหรับแอดวานนะคะดีใจที่ไปเจียไม่ปรากฏตัวในในเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เวอร์ชันละครค่ะอ่ะทีนี้ประการที่สามนะคะสิ่งที่เสียใจที่สุดอันดับสามก็คือเฟิงอินแล้วก็หยวนฉี่นั้นเนาะไหนๆก็สร้างมาจนขนาดนี้แล้วตอนจบเนี่ยก็คือไม่ได้เห็นลูกของพวกเขานะคะทั้งๆที่เขาจะมีลูกสาวกันค่ะเพื่อนๆแต่แต่ไม่เป็นไรเนาะกลับมาเออนี่ฉากที่มันโอ้เดี๋ยวก่อนเราพูดถึงชาวเน็ตจีนก่อนหวานก็จะไปเรื่อยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาที่ที่ที่เราดูบ้างนะคะคือเอาเป็นว่าสิ่งที่ชาวจีนนะคะชาวเน็ตจีนเสียใจที่สุดเป็นอันดับสามก็คือไม่ได้เห็นลูกนะคะก็คือไม่ได้เห็นซางชิงนะคะลูกสาวของเฟิงอินแล้วก็หยวนฉีนั่นเองค่ะคือทั้งสองเนี่ยมีประสบการณ์การรอคอยซึ่งกันและกันเนี่ยยาวนานมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นคู่ที่ทรหดมากๆอีกคู่หนึ่งนะคะ <laughs> ก็คือนางเอกนั้นโอ้โหกว่าจะรวบรวมตัวเองได้กลับมาเป็นเฟิงอินพอกลับมาเป็นเฟิงอินแล้วพระเอกของพวกเราก็ไปหมดนะคะปฐมจิตแล้วก็ในช่วงที่กลับมานะคะก็ยังไม่ได้เหมือนกับคือยังไงดีล่ะคือยังไม่ได้วิ่งมากอดกันเนาะก็เหมือนกับที่พวกเราได้เห็นในภาพนะคะก็คือหันมาคือต่างคนคือต่างคนต่างหันมาแล้วก็มองกันนะคะอยู่ภายใต้ไอ้ต้นนั้นน่ะดอกดอกเหมยสีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะก็ฉากก็สวยดีนะคะแต่ณจุดนี้ก็คือทุกคนก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วอยากจะเห็นอยากจะเห็นลูกสาวจังเลยนะคะแต่ชาวเน็ตจีนเขาก็เข้าใจแหละค่ะว่าการทำละครมันก็มีจำนวนตอนที่จำกัดนะคะเพราะฉะนั้นฉากที่ทำให้อบอุ่นหัวใจแบบนี้นะคะก็เลยไม่ได้แสดงออกมาในละครนั่นเองนะคะเอาละค่ะแม้ว่าจะเสียใจอย่างไรบางอย่างนะคะกับบางประเด็นก็ตามแต่ว่าเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะคะประหลาดใจคาดไม่ถึงในตอนจบก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวเน็ตจีนแล้วก็คือการฟื้นคืนชีพของหยวนฉี่ขึ้นมานะคะก็คือหลังจากที่เสียสละนะคะต้นกำเนิดไอ้ปฐมจิตก็คือหุ่นตุนนั่นแหละของตัวเองไปแล้วนะคะหยวนฉี่ของพวกเราเนี่ยก็ถูกทำลายดับศูนย์เรียกว่าดับศูนย์ไปอย่างสิ้นเชิงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของท่านหมิงฉีโดยที่ไม่คำนึงถึงความแค้นในใจในอดีตเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังดั้งเดิมของเขาจนหมดนะคะวงเล็บจนหมดเพื่อสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะของเขานั้นขึ้นมาใหม่แล้วก็เปิดโอกาสให้เขานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะจากนั้นนะคะในละครก็ทำให้ผู้ชมส่งเสียงเชียร์กันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะทีนี้การสิ้นสุดนะคะของ หมิงฉีอะไรเงี้ยก็น่าประหลาดใจเช่นกันค่ะหลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวจากจิวหยวนแล้วนะคะเขาก็ขอให้ชิวเหยียนนั้นส่งเขาไปยังโลกมนุษย์ค่ะเพื่อสัมผัสกับความยากลำบากต่างๆในโลกนะคะดูเหมือนว่าหลังจากที่ทางด้านของหมิงฉีได้ช่วยเหลือหยวนฉีแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับการปลดปล่อยจากจิวหยวนโดยทางด้านของซางกู่เป็นผู้ปลดปล่อยนะคะแล้วก็ตัวเขาเองก็ต้องการเอ่อในในเรื่องใช้คำว่าอี้เหอนะเพื่อนๆโดยโดยท่านอี้เหอเป็นผู้ที่ปลดปล่อยหมิงฉีออกมานะคะแล้วก็เขาต้องการจะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาแล้วก็ค้นหาชีวิตใหม่ก็เลยอ่ะไปเกิดนะคะ <laughs> ไปเกิดค่ะอ่ะโดยทั่วไปตอนจบของละครเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะก็เผยให้เห็นร่องรอยความเสียใจในความในความสำเร็จแล้วกันเนาะแล้วก็ยังมีความประหลาดใจที่คาดไม่ถึงในความเสียใจอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเวอร์ชันละครตำนานรักผนึกสวรรค์ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตจีนกันนะคะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่แบบเลวร้ายอะไรนะคะพวกเขาก็ enjoy กับการดูละครไปนั่นแหละก็เอาง่ายๆนะคะเพียงแต่ว่านิยายเรื่องนี้มันก็เป็นที่นิยมไงคนเขาก็อ่านกันเยอะเขาก็รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวเราไปไปพูดคุยกันบ้างนะคะว่าเพื่อนๆนะคะที่เป็นคนไทยดูเรื่องนี้แล้วคิดอย่างไรบ้างนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ